นะคือในส่วนของภาคเหนือนะครับแต่อย่างที่เรารายงานไปตั้งแต่เมื่อ สองสาม วันก่อนแล้วล่ะนะครับว่าขอบของพายุยางิเนี่ยมันจะส่งอิทธิพลต่อทั้งภาคเหนือแล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานด้วยนะครับแต่ภาคเหนือเนี่ยนะตอนนี้หนักกว่าอย่างที่เราพาไปดูภาคอีสานเนี่ยหลักๆจังหวัดที่ฝนตกหนักแล้วก็มีลมกระโชกแรงก็คือที่จังหวัดบึงกาฬแล้วก็จังหวัดนครพนมนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยในสถานการณ์อื่นๆยังถือว่าไม่หนักแล้วก็ยังไม่วิกฤตเท่ากับของภาคเหนือแต่ในขณะเดียวกันจังหวัดอย่างภาคกลางถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดนขอบของพายุแต่น้ำที่ตกอยู่ในภาคเหนือภาคอีสานตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะต้องลงมาที่ภาคกลางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางจังหวัดภาคกลางก็ต้องพยายามพร่องน้ำเพื่อจะรองรับน้ำตรงนี้ไว้อย่างที่จังหวัดสิงห์บุรีเขาไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำเอาไว้แล้วนะครับเตรียมความพร้อมว่าถ้าหากเขื่อนเจ้าพระยาต้องระบายน้ำเพิ่มเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในเขตเทศบาลเมืองสิงห์บุรีไปดูตรงที่สิงห์บุรีนี้กันก่อนนะครับทางด้านคุณณรงค์ศักดิ์วิงวอน
ค่ะ ค่ะ
นายกเทศมนตรีเมืองสิงห์บุรีและคณะลงพื้นที่ไปที่ใต้สะพานบางระจัน ซึ่งเทศบาลเมืองสิงห์บุรีเนี่ยเขานำเครื่องสูบน้ำติดตั้งไว้นะครับทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเพื่อเตรียมรับสถานการณ์น้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาถ้าสมมติว่าเขื่อนเจ้าพระยาต้องมีการระบายน้ำเพิ่มในอีก หนึ่งถึงสาม วันข้างหน้าที่น้ำจากภาคเหนือมันก็จะลงมานะครับก็ขอให้ประชาชนริมฝั่งแม่น้ำทั้งสองฝั่งเนี่ยคอยติดตามประกาศเสียงตามสายแล้วก็การแจ้งอัปเดตในเพจ Facebook ของเทศบาลเมืองสิงห์บุรีเพื่อคอยเฝ้าระวังสถานการณ์ด้วยนะครับทางด้านคุณอวยชัยวัฒาประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ก็มีการประชุมขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารในที่ประชุมเนี่ยได้รายงานสถานการณ์ของลุ่มน้ำชีจากอิทธิพลของพายุยางิ ในส่วนภาคอีสานไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับก็อย่างที่บอกจะมีในส่วนของจังหวัดบึงกาฬแล้วก็จังหวัดนครพนมที่มีฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงปริมาณน้ำฝนในลุ่มน้ำชีเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่หกร้อยมิลลิเมตรนะครับแต่บางจุดที่สูงหน่อยเนี่ยก็จะเป็นแปดร้อยมิลลิเมตรแต่ว่าระดับนี้เนี่ยถือว่ายังไม่วิกฤตแล้วอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทุกแห่งก็ยังสามารถรับน้ำได้อีกมากครับ
ส่วนการช่วยเหลือประชาชนจากน้ำท่วมนะคะมูลนิธิปอเต็กตึงนำโดยนางสิริกุลโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการนำทีมลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดในโครงการฟื้นฟูหลังน้ำลดไปก็ไปแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคมีทั้งข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำมันพืชและน้ำปลา แปดพันห้าร้อย ชุดนะคะนำไปมอบให้ผู้ประสบภัยและก็มอบเงินสงเคราะห์ค่าฌาปนกิจให้ญาติผู้เสียชีวิต สองหมื่น บาทรวมงบประมาณการช่วยเหลือกว่า สี่ ล้านบาทค่ะนอกจากนี้นะคะได้นำทีมหน่วยแพทย์เจ้าหน้าที่กู้ชีพลงพื้นที่ให้บริการประชาชนตรวจรักษาโรคทั่วไปจัดยาคัดกรองเบาหวานตรวจวัดสายตาแล้วก็แจกแว่นยังมีบริการตัดผมและอื่นๆด้วยนะคะก็มีประชาชนไปเข้ารับบริการเป็นจำนวนมากค่ะ
กลับขึ้นไปที่ภาคเหนือนะครับแต่ว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่จังหวัดน่านครับที่หอประชุมวิทยาลัยการอาชีพเวียงสาจังหวัดน่านคุณชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้รับมอบถุงยังชีพพระราชทานจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสาม ร้อยห้าสิบเก้า ถุงนำไปแจกจ่ายต่อให้กับบรรดาพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลนาเหลืองและตำบลน้ำปั้วนะครับจากนั้นได้มอบอุปกรณ์การศึกษาให้กับโรงเรียนน่านนคร หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ชุดและโรงเรียนบ้านไหลน่านอีก หกสิบเก้า ชุดครับนอกจากนี้ได้เดินทางต่อไปยังโรงเรียนบ้านขึ่งมงคลที่อำเภอเวียงสามอบถุงยังชีพพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ห้าสิบ รูปและประชาชนที่ประสบภัยอีก สองร้อยยี่สิบเก้า ถุง สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดน่านนั้นมีประชาชนได้รับผลกระทบ สิบสี่ อำเภอ คิดเป็นรายคนนี่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าสิบเอ็ด คนเลยนะครับ แล้วก็สูญเสียไป สาม ท่านนะฮะขณะนี้สถานการณ์ที่น่านกำลังกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ก็เป็นขั้นตอนของการช่วยเหลือเยียวยาครับ